โอ้โห โอ้โห
เอาปลาก่อนเอาสายมา ที่เดิมเลย ได้ไหม
โอ้โอ้โอ้ปล่อยปล่อย
ที่เดิมเลย
จริงนะ โอ้โหโอ้โห
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ก็ปลาตัวแรกนะเนี่ยคันเนี้ย
แม่งคันอะไรวะ
นี่ก็ปลาตัวแรกนะเนี่ยคันเนี้ย
ใช่ปลาตัวแรก หืม คุณรักทะเลชิบเป่งเลยอ่ะอัดปลานี้ก็ได้วะมา นี่นะ หืม กำลังแบบ ถึงไหม
ใหญ่ขนาดนี้
สองห้าแน่นอน
ใหญ่ขนาดนี้ถึง
โอ้โห
มันต้องถึงดิ อ่ะ
แม่เฮ้ย
เดี๋ยวผมหาสายวัดให้อ่ะ หักไม่ได้วัดแรงด้วย
เฮ้ยเหี้ยแล้วกูจะตื่นเต้นทำไมวะเนี่ยแม่ง โอ้โหโดนจนได้
อ่ะพี่พี่เปิดถ่ายปลาไว้หน่อย
อ่ะสวิงออกมา โอ้โหตัวนี้โดนไหมเองว่า
โดน ยังไงก็โดนตัวเนี้ย
โดนใช่ไหม ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงจัดปลาดีๆก่อน เออกดเฮ้ยไม่ใช่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันอันนี้อ่าอ่า
โอเค
อ่ะ
แป๊บนึงไล่ไปปึ๊บนี่ครับหัวนะอยู่นี่นะ
นี่นี่
ปึ๊ดโอ้ยเหี้ยเอ้ย
นี่
เต็ม
เต็มอ่ะพี่ฉันอันนี้อันนี้
เต็ม แป๊บนึงนะ
อ่ะ
แล้วดูครับคันนี่แบบ หักตรงโคนเลยอ่ะ ผมนี่อย่างเซ็งเพราะว่าตอนตอนตอนที่ผมวัดไปผม พอรู้ว่าคันหักผมเซ็งเลยนะครับ เลยยังไม่รู้ว่าปลาติดหรือไม่ติดนะนี่ดูคันหัก คันหัก ซาดิสหัก กระจายเลย โคตรเซ็งเลย นี่ก็เป็นสภาพของคนที่ไม่มีคันเบ็ดตกนะครับ ก็จะนั่งเซ็งๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีคนยืนตกปลาหัวเรืออย่างเปรมปรีอยู่คนเดียวนะครับ มันก็จะตกอย่างมีความสุขของมันนะฮะ นะครับ ส่วนไอ้คนที่ไม่มีคันเบ็ดตกก็จะนั่งเซ็งกับกระลอกกับคันของเขาอยู่นี่นะฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาได้รางวัลไปแล้วนะเขาก็น่าจะสบายใจอยู่นะ
ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่อ่ะ เหมือนกูมานั่งดูมึงตกปลาครึ่งวันอะตอนเนี้ย โอ้เซ็งเลยแม่งเอ้ย นี่ไปแล้ว ซาดิส ซาดิสสมชื่อเลย ผมวัดหักไปสองคันแล้ว วัดปลาตัวแรกหักเลยนะ วัดไอตัวแรกที่โดนนี่ปลาประมาณสักสองโลได้นะบอม
เออ
คันแรกปลาสองโล แต่คันที่สองนี่ดีหน่อย ปลาวัดปลาห้าโลหัก แม่งอะไรวะ อย่างเซ็ง
หายไปไหนวะแม่งเข้าไปในป่าหายไปเลย
เจอคอกนะครับ สิบขึ้นมาเนี่ย สิบขึ้นนะ นี่น้ำใหม่ด้วยนะเนี่ย
สิบโล ต้องนับใหม่ดิ
โอ้ยเอาเปรียบชิบหายเลยเมื่อกี้สองข้อก็ตีคนเดียว ลอกก็ยี่สิบขึ้น อันนี้ขึ้นที่สองนะ ขึ้นที่สองแล้วเว้ย ขึ้นที่สามโอ้โหบอมปั้นสู้ว่ะ ขึ้นที่สี่กูว่าโดน กูว่าโดน กล้องเองก้มไป กล้องเองก้มไป กล้องเองก้มไป
กระชากเลย
เออ ขึ้นที่สี่แล้ว เอาละมึง เอาละมึง หันเรื่องนู้นแหละพี่ให้ถ่ายเองด้วย หันหัวไป ขึ้นที่ห้าขึ้นที่ห้า
เหี้ยเมื่อกี้นี่กระชากเลย
เอาละมึง เอาละมึงไอ้ที่เราขึ้นถี่เลยเอา เอาเลยเอาขึ้นที่หกแล้วมึง เอาขึ้นที่หกแล้วนะ ขึ้นที่หกแล้วนะ ขึ้นที่หกโอ้ยแล้วเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นบ่อยด้วยสิ ขึ้นที่เจ็ด ขึ้นที่เจ็ด อื้อหือแล้วขึ้นบ่อยด้วยสิ อยู่ไหม
หืม
โอ้ยอีก
เจ็บเลยแม่งเอ้ย
อีกสองขึ้น
เจ็ดเองไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอ้าก็อีกสองขึ้นไง
เจ็ดก็ตั้งแปดเก้าสิบเหลืออีกสามขึ้นดิ
เอออีกสามขึ้น อีกสามขึ้น โอ้โห อีกสามขึ้นเท่านั้นจะเป็นของกูแล้ว เอาละมึง เอาละมึง
เจ็บเลยแม่งเมื่อกี้นี่
เอาละมึง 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 ขึ้นที่แปด โอ้โห กูว่าต้องโดน บอมต้องโดนแล้ว ขึ้นที่แปด ปากไหม ปากไหม
ตามตูดอะดิ
อือหื
เสือกตามตูดอะดิ
อ อีกสองขึ้นนะครับ บอมบอกกูต้องเนียน เอาละครับ เอา เป็นกูตีไม่หยุดแล้วกูบอกเลย เอาโห ตีท้ายข้ออีกแล้ว ขึ้นที่เก้าแล้วนะครับ อีกขึ้น ขึ้นสุดท้าย เอารีบซ้ำ รีบซ้ำ เอาขึ้นที่สิบ โอ้ยเอ้ย ขึ้นเร็วด้วย ขึ้นเร็วอีกต่างหาก อ่ะแถมอีกสองขึ้นให้สิบ แถมไหมแถมไหม
แถมแถมขอแถม
อ่ะแถมแถมสองขึ้นนะกูตีสิบสองขึ้นนะนี่ให้โอกาสว่าจะให้ยังไงแล้วนะ
จ้าจ้า
เฮ้ยแล้วของกูเข้าป่าด้วยดิ อ่ะอือหือ อือหือ
ดูเม็ดดิ
โดนไหมโดนไหมบอมโดนไหมนี่แถมพี่ใจดีขนาดนี้แล้วนะ
มานี่แล้ว
อ้าว
โอ้โห อ่ะพี่อ่ะ
ไอ้อีกทีนึงอีกขึ้นนึง ไอ้เหี้ยแล้วเข้าไปนับให้กูไหมเนี่ย
โอ้โหแม่งกระชาก
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชากแต่ละทีเอาพี่
เอาพี่พี่พี่มาไกด์
พี่สิบสองขึ้นนะ
โอ้โหแม่งกระชากปึ๊กปึ๊กไม่ติดไอ้ห่า
แล้วดูดิเองให้พี่ตกนะ แม่งอยู่ในป่าหญ้าเนี่ยบอม
ให้ผมตอบก่อนก็ได้นะ
หนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้น พี่ปล่อยให้มันออกไปก่อนนะ
อ่า
อ่าโอเคนะไม่สู้ข้างนอกนะพี่ตีสามเหลือเจ็ดเอ้ยเจ็ดแปดเก้าสิบ หรือสิบทีดิ
ตีสามสิบ
เออ ให้มันสู้ให้อ้าวก็สิบสองขึ้นไง
เฮ้ย
ก็
ถ้าเจ็ดถ้าไปตีแล้วสามพี่จะตีตีอีกสิบได้ไงสิบมันก็เป็นสิบสามดิ
อีกสิบ อ๋อ อ่าอ่าโอเค
เก้าดิ
ปล่อยมันไปข้างนอกเลยนะ พอถึงหญ้าเขียวพี่ใส่เลยนะ
อ่า
บอม
แต่ดูลูกมันดิ ลูกขนาดนี้
โอ้โหน้ำหางวนเลยป่ะ
เออเออเออ
เรียบร้อย
อยู่เลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อยู่เลย
เรียบร้อยเลยครับ
อยู่เลยครับอยู่เลย
บอมมีมีแต่มีตัวนะขึ้นน้ำหางหมุนอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ได้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงกูคลายเบรกก่อนไอ้สัตว์
พี่ กำลังถ่ายพี่อยู่เอา
กูกำลังคลายเบรกอยู่
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยดิอีบอม
ไกด์ไปหามันพี่ไกด์ไปหามัน
กำลังหันมัน โอ้โหเหี้ยกระชาก
ใหญ่ไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เหรอ
ไม่ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยได้อยู่นะ
ไม่เท่าไหร่บอม ไม่เท่าไหร่วะ
ไม่ ไหนอะเอาหัวเข้ามา
ปึ๊บเออ
เรียบร้อย
เป็นไงเป็นไง ได้ไหม
สวดยอด
ไม่น่าได้นะ
ลองวัดดูก่อนพี่
ลองวัดดูก่อนใช่ไหม
เออลองวัดดูก่อน
ตัวนี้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 คือตัวขึ้นนั่นแหละเองว่าไหม
เออไอตัวที่กัดผมละมั้งตึกตึกตึกอยู่อะ
ใช่ เดี๋ยวจะลองคร่าวๆก่อนแต่พี่แต่พี่แต่พี่ว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าใหญ่มากตัวนี้
อ่ะอย่าสั่นสิพร้อม
เออเอาเอาที่วัดแล้วก็ได้
อ่ะ
ที่วัดแล้วนั่นนะม้วนๆมาขัดดูก่อนจะวัดดูข้าวก่อน
อันนี้เลยพี่
คร่าวๆ ผมว่ายาว
โอ้ยห่างไกลว่ะ ผมว่าห่างไกลไหมไม่ใช่พี่พี่พี่อยากให้เองตีตัวนึงไงเพราะว่ามันยังยังยังวนอยู่เลยไง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เราเห็นอยู่แล้วล่ะ เอาเอาสวิงออกมาก่อนนะ
เอ้ยใกล้เคียงว่ะ
ใกล้เคียง
ขอดูสนาม เฮ้ย ไม่ถึงแปดสิบแปดสิบ
โอ้โห
แปดสิบ ครับ Black Mamba Spinnerbait นะครับ พัดเลยมาเรามาตกต่อ นี่ครับ Black Mamba Spinnerbait นะครับเพื่อนๆสำหรับงานชะโดนะครับสายตรงแม่คอกโดยเฉพาะเลยนะดูความยาวครับ โอ้โหแต่ละตัวตัวนี้แปดสิบเจ็ดนะครับตัวนี้แปดสิบนะครับนี่ได้คนละคลอกกันนะนะครับ ก็ Black Mamba Spinnerbait เนี่ยครับดูนี่ก่อนเลยเริ่มจากใบหลิวก่อนใบหลิวนะครับเราเซตมาให้แค่ใบเดียวนะอย่างใบเดียวเนี่ยมันดียังไงเนี่ยครับดูหมายเรานะ เป็นป่าหญ้านะครับเป็นป่าหญ้าทึบแบบนี้ไหม ทีเนี้ยเวลาใบหลิวใบเดียวเวลามันลงอะครับมันจะไม่ไปพันพวกหญ้าและที่สำคัญเวลามันไปขึ้นข้างนอกแบบนู้นแบบที่ผมโดนเนี่ยใบหลิวใบเดียวครับมันจะควงลงไปนะครับแล้วทำให้เหยื่อมันถึงคลอกเร็วนะครับเราสามารถตีดักหน้าคลอกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับนี่ดูเป็นลูกหมุนแบบแบริ่งเลยนะครับเป็นแบบแบริ่งด้วยนะครับเป็นแบบลูกปืนนะครับลื่นๆเลยเสร็จแล้วลวดนะครับที่เราใช้นะครับเป็นลวดสแตนเลสนะครับขนาด หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับซึ่งใหญ่มากนะครับต้องใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ดัดมานะครับใช้มือดัดนี่มือแหกนะครับแล้วก็ลวดนะครับเห็นไหมนี่ขนาดโดนปลาใหญ่นะครับไม่เสียทรงนะเพราะว่ามันแข็งมาก แล้วก็ลวดนะครับจะวางเข้าไปในตัวเหยื่อเลยซึ่งในตัวเหยื่อเราจะพับลวดเป็นตัว U นะครับแล้วคล้องกับตัวเบ็ดสำหรับใช้กับงาน spinnerbait โดยเฉพาะนี่คือเบ็ดที่เอาไว้ทำ spinnerbait โดยเฉพาะนะครับเป็นเบ็ดตัวท็อปเลยนะครับ ขนาด ห้า โอ นะผมบอกเลยนะว่าใครที่เคยบอกว่าเนี่ยพี่เบ็ดมันจะง้างหรือเปล่าผมบอกเลยครับเบ็ดไม่ไม่ง้างเลยครับนี่ฮะ ไปก่อนครับคันหักก่อนนะเบ็ดไม่ง้างหรอกครับเพราะว่าเบ็ด ห้า โอ ของเราเนี่ยมีความคมและแข็งมากสังเกตเนี่ยเราวัดกันทีเดียวนั้นเลยนะปึ๊กนี่คือปลาเข้าเลยนะครับ แล้วก็ตัวตัว body นะครับเป็นตะกั่วแบบ เอฟ จี เอส นะครับถ้าเป็นตะกั่วธรรมดาแบบตรงนี้นะครับมันจะบานเวลาเยื่อปลาหนักๆตีบ่อยๆจะเริ่มบานนะครับแล้วก็ตรงท้ายเหยื่อด้วยนะครับก็จะบานออกเนี่ยตรงตรงตูดเนี่ยครับก็จะบานออกเหมือนกันผู้ของเรานี่ก็เป็นผู้ซิลิโคนแบบจัดทรงมาเรียบร้อยนะนี่นะครับ จัดทรงสวยๆแบบนี้ไม่ต้องคอยจัดทรงอยู่นะครับมันล็อกทรงนี้เลยนะครับแบบสำเร็จรูปนะครับน้ำหนักเหยื่อเนี่ยสามสิบกรัมนะครับเพื่อนๆบอมส่งส่งผู้มาอังแสงได้มานี่นี่นี่ นี่ครับนี่ผู้อังแสงหน่อยนี่มันจะได้แบบว่า สว่างสว่าง
สว่างไสว
ใช่จะได้สว่างสว่างนี่ลงไปนี่เรียบร้อยเลยปะ นี่ครับ Black Mamba Spinnerbait ของเรานะครับก็
พี่กระชากไปสองสามทีเนี่ยไม่ไม่ติดสักที
ก็จะใช้เป็นใบหลิวใบเดียวนะ
เอาอยู่เว้ยอยู่เว้ยบอมอย่าให้หลุดนะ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  อย่าให้หลุดนะโอ้โหโดนว่ะบอมโดนว่ะ ตัวผู้วา
โอ้ยตัวเล็กเหรอวะ
ยวายวา
แม่งกระชาก
ยวายกระชาก
ผมยกยกขึ้นมาถึงแม่งกระชากวึดเลยโดนทะลุ
วา ย
ทะลุกระโหลกเลยดูดิ
โอ้
ไม่ได้วัดนะ
ยเอาวายตัวเล็กวายตัวใหญ่อะพี่ตัวนี้มันตัวแม่ตัวใหญ่
โอ้โห ผม
วาย
ผมไม่ได้วัดนะ คือผมยกขึ้นมาเอาเหี้ยแข็งอะไรวะ
ล่ะ
หัวจะทิ่มเอาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหวาย
ไปหายตักทีเถอะพี่
วายต้องตักด้วยเหรอวา
ตักสิจ๊ะ
ยตัวนิดเดียวเองอ่ะเอาไป
โอ้โห เว้ยเอ้ยลูกหนาขนาดนี้เฮ้ย้
โอ
ลูกหนาขนาดผมไม่ได้วัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปเราไม่ได้วัดเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยโดนเฉยเลยแบบอย่างนั้นอ่ะ
วาย โอ้ โอ้
แม่งกระชากไปสองสามทีเนี่ยไม่ไม่ติดสักทีเนี่ย เอาอยู่วะนี่
อยู่ไว้อยู่ไว้อย่าให้หลุดนะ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 
เฮ้ยเอ้ย
วา
โอ้โหคิดว่าจะตัวใหญ่
ย วา
โอ้โห
ยวาย
ไปโดนพี่มันมาอีกดูดิเนี่ย
วา ยตัวแค่นี้เองอ่ะ
โอ้โห
สามโล วายเมื่อเช้าทำตัวใหญ่หลุดเว้ยแล้วมาเอาตัวเล็กๆเว้ย
เออ ดูสิเนี่ย
จับแนวนอนให้เพื่อนๆดูหน่อย
อุ้ย ดูตัวนั้นนี่ ใหญ่มากดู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 แผล
อื ม
ทะลุกระโหลกแบบนี้ผมไม่ได้วัดเลย
เออ โอ้โหกระชากกลับเลยใช่ไหม
เออผมยกขึ้นมาถึงมันกระชาก
ถือว่ามัน ถือว่ามันไม่ค่อยโดนนะ
วึก
โอ้โห
เรียบร้อย
นี่ครับนี่
เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไงรอยเดิมเลย
นี่เนี่ยโอ้ สุดยอด
เนี่ย
เออ
มันไม่ได้เข้าไปจากข้างในนะมันเข้าจาก
ใช่อย่างนี้เลยนะ
ไอ้นี่อย่างตรงนี้นะ
โอ้สุดยอด
ไหว
ว้า
แสบมือ แสบมือ
ย
มานู่นละ
ปลาผมเนี่ย มีแต่ตัวเล็กๆว่ะ ว้ายปลาอะไรเนี่ย ว้ายโอ้ยอายว่ะอีบอมเอ้ยปลาสามโลเนี่ย
ไอ้เธอ ไง นี่แน่
อืมมันกัดยังไงนะ
กัด ไม่ได้วัดเลย
เออเฮ้ย
ไม่รู้ว่ามันกัดด้วยคือยกขึ้นมาเอ้ยแม่งแข็งสักพักหนึ่งมันดิ้นด้วยเฮ้ยเอาโดนปลานี่หว่า
เฮ้ย อีบอมมันเอามันจนได้นะเว้ยมันไม่ยอมนะ
ไม่ยอมโอ้พี่จะได้คนเดียวไม่ได้หรอก
เอ้ย เอ้ยกลับบ้านได้นะ
ขนาดผม ขนาดผมได้คนเดียวนะพี่ยังไม่ให้ผมตีเลย
เอ
นี่พี่ได้คนเดียวพี่พี่ยังไม่ตีพี่ยังให้ผมตีนะแต่ว่าเป็นข้อมือสองของเขานะที่เขาให้ตีคนเดียวเนี่ย
อ เออ เออ พี่ให้โอกาสเองต้องสิบสองไม้ทีแรกอ่ะเองไม่เห็นความหวังดีของพี่เหรอวะ
อืม อืมเป็นไง
เองรู้ถึงความหวังดีของพี่ไหมสิบสอง
พี่ตีสามไม้โดนอ่ะแล้วคันเบ็ดมีคันเดียวต้องต้องเปลี่ยนกันตีอ่ะโอ้โหพี่แม่งหน้าโคตรหน้าโดนผมเลยอึบไม่โดนอึบวัดจนเจ็บตรงเนี้ย
อื
คันเบ็ดแม่งมากระแทกตรงเนี้ยอือหือ
ม เออยังไม่รู้ถึงความหวังดีของพี่อีกนะความหวังดีของพี่คือให้มันล่อให้กูก่อนพอมันมีอาการจะเสร็จกู
เสร็จจริงๆ
โอ้ยเอาวางไว้วางไว้ถ่ายรูปหน่อยวายโอเค สำหรับที่นี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ Black Mamba Spinnerbait นะครับวันนี้ผมกับบอมก็กดไปสามตัวตัวใหญ่ของอีบอมตัวแรกหลุด
หลุดเหมือนเดิม
แม่งเอ้ยติดในป่าสาหร่าย
อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ อยู่ค่อยๆเนียนๆมาเลยค่อยๆเนียนๆมาเลย ค่อยๆเนียนๆมาเลยค่อยๆเนียนๆมา เออเออคลายเบรกได้ คลายเบรกได้ อืมต้องงั้นบอมต้องงั้น เออ
เอาหลุด
โอ้โห เสียดายว่ะ นี่เทียบอันนี้คือเบอร์หนึ่งอันนี้คือเบอร์สอง
อ่า อ่าอ่า
อันเนี้ยมันจะลงไวกว่า
ใช่ใช่
เวลาปลาที่มันเข้าตามปรุงตามป่าเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวเบอร์สองเราจะมีขายละพี่พี่พี่ทำละอ่าฮะหน้าเขาแอบใช้เบอร์สองไอ้เหี้ย
มันจะลงเออ
นั่นนั่นนั่น
ไม่ใช่ของผมไปอยู่ของผมไอ้นี่ไปไง
ไอ้เหี้ยเก๋าเก๋า
คือเอา เอาทุกเอาทุกรูปรูปแบบที่คิดว่าได้เปรียบอ่ะ
เอ้ ยเก๋าเก๋าเก๋า
เอาเอาเอาทุกรูปแบบที่คิดว่าได้เปรียบอ่ะเขาใช้ใบใหญ่กูใช้ใบเล็กเหรอเว้ยกูลงเร็วกว่าเว้ย
เอ้ ยเอ้ยเก๋าแต่ที่ไหนได้
ที่ไหนได้ คันเขาเสือกหักเลย เลยต้องมาเอาปากคันของผมตี
เก๋า เก๋าแดกเบอร์หนึ่งเพราะสาหร่ายมันเยอะไอ้เหี้ยมันลงช้ากว่าเบอร์เบอร์สองไงปุ้งไอ้เหี้ยถึงสาหร่ายเลย
ปุ๋ง
เก๋าเก๋า
แล้วเขาเปลี่ยนไม่ให้รู้ด้วยนะ
เอ้ยเก๋า
เนี่ยเปลี่ยนไม่ให้รู้ด้วยเนี่ย
เออเก๋าโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไงวันนี้ผมก็รอดอ่ะเอาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ยรอด
ผมรอดผมรอดผมรอดโอ้นี่ผมบอกผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยแบบหน้าดำคว่ำเชียนเลยเฮียทำไมไม่กัดกูสักทีวะทำไมแม่งไม่กัดกูสักทีวะแม่งเมื่อไหร่กูจะได้วะเขาได้ขึ้นมาทั้งสองตัวแล้วว้าวโอ้ดีนะมาได้คอกเนี้ยโอ้โหรอดเลยทีนี้โล่งอะเก๊กเลยเก๊กเลย
เออ แม่กูก็โอกาสให้เขาตีตั้งสิบทีนะแบบพอเริ่มมีการเริ่มตบ พี่แถมให้อีกสองไว้บอมกะว่าอีกสองทีเนี่ย มันไม่โดนหรอกแต่พี่ต้องวัดกับมันไงมันต้องไม่โดนพอไม่โดนแล้วเป็นไงพอปลาเข้าป่าเฮ้ยบอมเดี๋ยวออกมาจากป่าเราค่อยตีเนาะน่า
เขาไม่ตีด้วยเขาไม่ตีด้วย
เรียบร้อยออกไปเรียบร้อยโอเคสวัสดีครับโคตรมันเลยปลานี้นี่เพียบเพียบ อืม โหยโคตรน่าเสียดายเลยครับเพื่อนๆ ปลาตัวนี้ผมไม่ได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจากกิจกรรมของพี่โอเว่นซีนะ เพราะว่าผมทำผิดกติกาก็คือผมไม่ได้ ถ่ายรูปปลาหน้าตรงนะครับพี่โอเว่นเขาแจ้งในข้อความมาว่าผมไม่ได้ ถ่ายรูปปลาหน้าตรงนะครับก็เลยไม่ได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้วก็ ผมไม่ได้ เอาคันซาดิสทัวร์นาเมนต์เนี่ยครับมาวางคู่กับปลาแล้วก็ถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปส่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็อย่างว่าตอนนั้นผมทำ คันหักนะครับผมวัดปลาแล้วคันมันหัก แล้วผมก็ใช้มือสาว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 ขึ้นมาแล้วผมก็กำลังงงกำลังเบลออ่ะคันหักแล้วปลาก็ขึ้นมาคือตอนนั้นผมลืมเลยผมเบลอหมดเลยแล้วผมก็เลยรีบวัดปลาเพราะว่า เราต้องอยู่ในเวลา สิบห้านาทีเนาะนะครับผมเอาขึ้นมาผมก็วัดปลานะครับแล้วก็ถ่ายรูปปลาทั้งสองด้านนะครับ พูดถึงเลขบัตรพูดถึงเลขอ่าพูดถึงชื่อตัวเองนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะครับกับชื่อตัวเองเนาะนะครับแล้วก็ส่งไปนะครับแต่ว่าในนั้นเนี่ย ไม่รู้คันที่หักที่วางข้างนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน พอผมส่งไปพี่เว้นก็บอกว่า ต้องมีรูปหรือคลิปวิดีโอหน้าตรงด้วยนะ นะครับ เออ ผมก็ไปหารูปมาให้นะครับ นะครับ ผมก็เอารูปที่ให้ แล้วก็รูปปลาลายปลานะครับ ทั้งสองด้านนะครับให้พี่เว้นนะครับ เออแต่ว่าพี่เว้นบอกว่าลายปลาผ่านนะครับ แต่ตอนวัดไม่ชัดเจนนะครับ ต้องให้กรรมการตัดสินอีกที คือ ตอนวัดไม่ชัดเจนก็น่าจะเป็นในคลิปแหละครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ถ่ายหน้าตรง ผมก็ถ่ายตั้งหัวยันหางอะไรเงี้ยครับ ตามคลิปเนาะ เออก็อาจจะผิดพลาดตรงนั้นนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆเอาไว้ครับสำหรับใครที่จะร่วมกิจกรรมเนาะ เพื่อนๆต้อง ถ่ายคลิปปลานะครับ แบบหน้าตรงนะครับ ให้เห็นหัวปลาและหางปลานะครับ ให้ชัดเจน แล้วก็ต้องมีคันซาดิสทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ วางคู่ปลา แล้วก็ระหว่างที่เราถ่ายคลิปให้ชูปลาเปิดหน้าพูดถึงชื่อตัวเอง พูดถึงชื่อคันที่เราเบ็ดที่เราใช้นะครับ แล้วก็พูด number สายวัดด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเนาะ ก็ถ้าพลาดนะครับทำผิดกติกาอย่างผมก็จะ ไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เฮ้ยน่าเสียใจจริงๆนะครับ เสียดายนะโอเคสำหรับที่นี้ก็เดี๋ยวผมเอาใหม่ครับ เดี๋ยวสู้ใหม่ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณคนอ่าขอบคุณทุกคน <laughs> ลิ้นพันเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีนักตกปลาทุกท่าน หากคุณกำลังชอบตกปลาและคุณกำลังดูช่อง Fishing Easy แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ว เราตกปลาทะเล popping jigging casting trolling ตกไปทุกอย่าง เราตกปลาน้ำจืด ปลาบึก ปลาชะโด ปลาช่อน ปลากระพง ปลากระตุก ปลายี่สก ปลาซิว ปลาสร้อย หรือแม้แต่ปลาหายากอย่างเช่นปลาเวียน ที่ Fishing Easy เรามีให้ทุกท่านดู เราตกปลา Fishing Park รวมเทคนิครูปแบบการตกปลาต่างๆไว้ทั้งหมดในช่วง
ขอไปมือใหม่หัดตกค่ะ
หรือจะตกกุ้งตกปูตกหอย Fishing Easy เรามีให้ดู หากคุณชอบเดินป่าผจญภัยค้างแรมทำอาหาร หรือชอบดูนมนมนมขาวๆใหญ่ๆที่ Fishing Easy เราก็มีให้ดู ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรถ้ามันกินเบ็ดเข้าไป เราจะงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดมันขึ้นมาให้ทุกท่านดู และก่อนที่ทุกท่านจะชมคลิปของเราให้ทุกท่านตั้งสติและฟังให้ดีหากท่านเป็นคนที่อิจฉาตาร้อนจิตใจอ่อนไหวและมองการตกปลาว่าเลวทรามต่ำช้าบาปกรรม หรือหม่อมแม่สอนพูดจาแต่คำดอกไม้ทางเราก็ขอพนมสองมือขึ้นกราบและขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านกดปิดและไปดูช่องอื่นเพราะช่องนี้มีแต่คำหยาบคาย
โมแล้วโอ้โห เฮ้ย
ความจังไร เกือบทุกคลิปเลย ส่วนน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้ไปเรียกหม่อมแม่มานั่งดูด้วย เพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดี และบางสิ่งก็ไม่ควรทำตาม เมื่อดูจบก็ช่วยแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ด่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ